ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาเข้าสู่ คลิป special พิเศษ สาระน่าสอน โอเค วันนี้ก็จะมีมาวิเคราะห์โครงสร้างของคู่ AU กัน AUD USD เนาะ ออสเตรเลียดอลลาร์ กับ US ดอลลาร์ เดี๋ยวคู่อื่นผมจะไม่เปิดเนาะ เปิดคู่นี้ก่อน สาระน่าสอนวันนี้ผมอยากทำตัวอย่างการสอน สังเกตทางซ้ายเนี่ยคือ base ของ demand rally base อย่างนี้ แล้วก็ rally แล้ว rally ตรงนี้ก็คือ strong momentum หรือ strong imbalance ที่พุ่งจาก base กลุ่มนี้ถือว่ามีแรงส่งค่อนข้างสูง จากนั้นเกิดอะไร ราคาพักตัวเป็นแท่งสีเขียว แท่งเล็กๆ spinning ก็คือการพักตัวเนาะ มันก็คือ base นั่นเอง ดังนั้น หากวัดความสูงของ high นี้มาจนถึง low นี้ ตรงนี้อยู่ระดับประมาณ 50 ถึง 61.8 61.8% ของ Fibo เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเรียกว่า ณตอนนั้นเนาะ ถ้าเกิดคลื่นนี้ขึ้นไป ตรงนี้เป็น base ของ demand เราจะเรียกว่า half half ก็คือครึ่งคลื่นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหรือกึ่งหนึ่ง half demand zone จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ราคาปรับตัวลงมาก็คงปรับมาจาก supply ด้านซ้ายอะเนาะ ผมไม่เปิดแล้วกัน แต่ผมสันนิษฐานเนาะ ราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เกิดการฟอร์มตัวเป็น support ก็คือ สร้าง S1 S2 S3 ก็คือ fake out fake out zone ฝั่ง set up buy เนาะ แต่ว่าก็คือมันจะปรับตัวลงมาก่อน 1 2 3ผมควรจะนับเป็น 4 ก็ได้ 1 2 3 4 เนาะ แล้วก็เกิดการทะลุ support นี้ลงมาจนถึงระดับของ demand base ที่เป็น HDZ HDZ จากนั้นเกิดแรงซื้อผลักดันขึ้นไป แต่เนื่องจากกลุ่มนี้เป็น strong momentum และราคาปรับตัวเป็นเทรนขาลงตรงนี้แล้ว เพราะนั้น strong momentum หรือว่าแรงกดดันของฝั่งขา sell เนี่ยมากกว่า ยิ่งกลุ่มเนี้ยยิ่งมากเพราะทะลุ low S1 2 3 ตรงนี้มาได้ เนาะ มันเลยมีการปรับตัว rebound ขึ้นไป ไม่เยอะไม่สูงก็คือปรับไปได้แค่ supply ของ แนวนี้แล้วก็ลง จากนั้นเกิดการกลืนกิน demand ตรงนี้ เพราะนั้นตรงนี้เราเรียกว่า SDE กลุ่มแรงขายนี้สามารถกลืนกิน demand ฝั่งซ้ายได้ที่เป็น HDZ จากนั้นเกิดอะไร ราคามีการ rebound หรือ action ขึ้นไป เพื่อไปทดสอบโซน supply ที่เคย ส่งแรงทะลุ demand ลงมา ตรงนี้แหละ base ของ supply หรือบางคนจะเรียกว่า swap zone ก็ได้ นะ นั้นตรงนี้เดิมตรงนี้คือ swap zone ของ supply และปัจจุบันราคา rebound ขึ้นไป ถึงตรงนี้ถึงแนวขอบบนเนาะแล้วก็ทุบลงแรงเพราะนั้น ตรงนี้มี imbalance หรือโมเมนตัมของฝั่ง sell ค่อนข้างสูง นั้นถ้าหากเราดูใน time frame 5 นาทีจะเห็นว่า ตรงนี้คือ bearish engulfing ก็คือแท่งเทียนกลืนกินขาลงเนาะ เพราะนั้นนี่คือโซนของ supply rally base แล้วก็ drop เพราะเป็นการมาทดสอบ base ของ swap zone ตรงนี้ เพราะนั้นตรงนี้เป็นการทดสอบแค่ครั้งแรก การปรับตัวขึ้นไปรอบนี้ เราพิจารณาเล่นแถวนี้ได้ เหตุผลแรกคือ 1 เทรนภาพรวมข้างบนคือเทรนขาลง เพราะราคาสร้าง LL ได้ สม่ำเสมอ และสร้าง high ที่ต่ำลงได้ตามหลักการทฤษฎีของ Dow Theory เนาะ lower high อันนี้ก็ lower high เสร็จแล้วเกิดการทะลุ demand ตรงนี้ก็คือ SDE SDE กลืนกิน demand แล้วก็สร้างหลักฐานไว้ให้เรา คือกลุ่มนี้ก็คือแท่งกลุ่มของ imbalance หรือ momentum drop นั่นเอง แล้วสีเขียวขึ้นไปตรงเนี้ย ถ้าเจาะไปใน time frame 1 นาที กลุ่มนี้น่าจะเป็น base ของ supply rally base แล้วก็ drop ลง นะ rally base แล้วก็ drop เพราะนั้นถ้าเราเจอกราฟอย่างนี้ในการเทรดเราก็ควรจะรอเล่น follow trend แล้วก็ follow momentum เดิมจากตรงนี้ ก็คือที่ supply นี้ นั่นเอง แต่ตอนที่ราคาปรับตัวลงมาเนี่ยสังเกตว่าทำไมมีการสะท้อนของ demand ก็เป็น demand ตรงนี้ rally base แล้วก็ rally demand ตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเพราะว่า imbalance ค่อนข้างชัดเจน กลุ่มของแท่งเทียนที่พุ่งออกจาก base นี่ก็คือการตี base ของ demand ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเลย เพราะนั้นพอมันมีแท่งที่พุ่งออกแท่งที่หนึ่ง ส่งได้ต่อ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 ส่งไปจนทำ new high จากนั้น เห็นว่าแรงซื้อถูกแรงขายฝั่งนี้กลับมาเคลียร์ หมายความว่าเวลาเราซื้อขึ้นมันจะมีออเดอร์ไม้ซื้อเนี่ยไล่ขึ้นไปทุกราคาใช่ไหมคราวนี้ฝั่งขาย ก็ขายกลับลงมา มันก็เกิดการ matching order จับคู่กับแรงซื้อที่อยู่ทุกเส้นราคาเลย เนี่ย พอข้างบนมีแรงซื้อเทลงมามากกว่าแรงซื้อที่ อยู่ทุกระดับราคามีน้อยกว่าก็จะเสียเปรียบเรื่องของโมเมนตัม drop ลงมา แต่ก็ drop มาถึงจุดที่ควรเข้าซื้ออีกรอบก็คือ demand zone ตรงนี้นั่นเอง ราคาถึงมี action และมีแรงซื้อกลับขึ้นไป ฉะนั้นถ้าไม้นี้มีจังหวะเข้าเดี๋ยวเราก็ลองเทรดที่ตรงนี้ดู นั่นเอง เทรดที่ supply zone ถ้ามองจาก5นาทีนะ แล้วเจาะก็1นาทีนะ เป็นระดับของ QML ด้วยนะ พอดูใน1นาทีเนาะ นี่เป็นระดับของ QM QM ต่อเนื่องเนาะ QM ผลักตลาดลง นี่ ปึ้ง LL ตรงนี้เป็น LL ตรงนี้เป็น High ราคาข้าม High High ได้ตรงนี้ก็เป็น QM QM ที่เกิดข้างคลื่นก็เกิดกลางคลื่นกลางคลื่นขาลงอย่างเงี้ยก็เป็น QM ที่ส่งแรงไปต่อก็คือ continue ตอนนี้ราคามี action คือมีแรงขายแต่ว่าสังเกตนะตอน drop เนี่ยผมชอบเล่นขาลง drop แรงเนี่ยเขาเรียกว่า high liquidity zone นะ คราวนี้การขึ้นแบบบีบอัดอีกแล้วอันนี้ก็คือ CP compression up ขึ้นไป เดี๋ยวเราก็ไปดูแถวนี้ กับแถวนี้มี2ระดับให้เล่น ตรงนี้กับตรงนี้ เพราะว่ามันมี high pressure หรือแรงกดดันของโซน ที่สูงส่งโมเมนตัมลงมาค่อนข้างแข็งแกร่งและเทรนมีขาลงด้วย ก็ภาพนี้เดี๋ยวผมจะ แคปแล้วก็ส่งไปเป็นสาระน่าสอนเนาะ ก็คือผมทำตัวอย่างไว้ให้ การเทรดด้วย supply demand zone เนาะ ราคายังขึ้นได้ผมเชื่อมั่นว่าราคายังปรับตัวขึ้นได้ก็คือหน้าตรงเนี้ย มันเป็น compression up ก็คือราคาจะต้องบีบอัดแรงเพื่อ ส่งแรงซื้อขึ้นไปให้มันถึง high liquidity zone โซนของแรงขาย ถ้าเกิดว่าตรงนี้ ยังต้านไม่อยู่ราคามีการลากโซนขึ้นไปไม่ต้องตกใจนะ โซนทั้งหมดนี้คือ supply zone นะเนี่ยคือ supply zone เพราะฉะนั้น กลุ่มนี้คือราคามีโอกาสลากเข้าไปในโซนได้ ถ้าเกิดลากเข้าไปตรงนี้คือโซนสูงสุดที่เราควรจะพิจารณา supply ตรงนี้ก็คือ supply hidden base ของไส้นี้ ราคาต้องปรับตัวขึ้นไป ตอนนี้ มันขึ้นแบบ compression up เพราะฉะนั้น หากจะเล่นหน้า buy ขึ้นไปตามเนาะควรจะรอสักแถวๆนี้ demand นี้หรือไม่ก็เส้นนี้ เพราะบางครั้งราคาก็มีโอกาสย่อตัวมาก่อนกว่าจะไปถึงโซนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปได้ทันที เพราะมันโดนแรงกดดันของโซนหรือกลุ่มโมเมนตัม ที่มัน drop ตรงนี้ ฝั่งแรงขายกดดัน ถ้าขึ้นไม่ไหวสู้ไม่ไหวมันจะถูกกดดันให้ลงมาก่อน เพราะฉะนั้น ไส้ที่ผมตีไว้นี่คือ SRF demand zone เพราะราคากลับตัวจาก double top double bottom เห็นไหม นี่คือ double bottom แล้วก็มีการส่ง imbalance ทะลุ neckline ตรงนี้ขึ้นไปได้ เพราะนั้นถ้า เราจะเล่นชุดนี้มันเล่นได้สองหน้า ก็คือชุด sell supply บนนี้ กับ buy demand zone นี่ เนาะเพราะเป็นการเล่น follow momentum up ตอนนี้เพราะว่า up จาก pattern ของ double bottom ตรงนี้นั่นเอง คิดกันนานไปไหมเนี่ย กว่าจะลงมาถึง ถ้ามันขึ้นไปถึงเลยทันทีก็ดีแต่ถ้าย่อเนี่ย โซนนี้ ควรหาจุดเข้าได้ เป็น demand zone เรียกว่า SRF demand zone ย่อลงมา แล้วก็รอดู action ที่โซนก่อนก็ได้บางคนจะรอให้ action คืนกินขาขึ้นก่อนก็ได้แล้วค่อยเปิด position ขึ้นไป คือการฟอร์มตัวอย่างนี้มันมีโอกาสที่ราคาจะทำ fake out ตรงนี้ได้เลย เหมือนข้างบน ตรงนี้มันมีโอกาสเป็น S1 S2 แล้วราคาอาจจะลงมาทำ S3 ตรงนี้ปึ้งแล้วลงมารับ demand ตรงนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป นี่ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของ QM เนาะมี pattern หนึ่ง pattern buy set up buy ต้องหา set up buy set up buy ผมยังไม่ได้ทำสอน ที่ลงในกลุ่มจะเป็น set up sell เมื่อวานแต่ว่าจะมี set up buy ด้วย เนี่ยถ้าราคายังขึ้นไม่ได้ตอนนี้ new high สูงสุดอยู่ได้แค่นี้ ถ้ายังขึ้นไม่ได้มีโอกาสที่จะต้องฟอร์มตัวหรือปรับตัวลงก่อน ตามเทรนนะเทรนขาลงแล้วโมเมนตัมมัน drop หรือ down ลงนั่นแหละตรงนี้พิจารณา down ได้แล้วนะเพราะว่ามัน down จาก QM ตรงนี้ นั่นเอง ตอนที่พยายามขึ้นอยู่แต่ยังขึ้นไม่ไหว มาดู15วิ15วิกำลังฟอร์มตัวเป็น Head and Shoulder เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูสัญญาณ การ break out ก่อนถ้าทะลุลงนะแต่ถ้าไม่ทะลุลง เราก็รอเล่นข้างบนอยู่แล้วเป็นการเทรดตามเทรนใหญ่ก็คือ sell setup แรงซื้อเข้าแล้วมา เข้าแล้วแต่ว่า loss momentum เราเรียกว่า loss momentum loss แรงส่งก็คือพยายามจะยื้อขึ้นไปแหละแต่ขึ้นไม่ไหว ทำ new high ได้แต่ค่อนข้างจะลำบากหรือว่าเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยในการทำ new high ตรงนี้ มันเพราะแรงกดดันของโซน supply แล้วก็เทรนขาลงฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น เป็นโอกาสอันดี ราคามีจังหวะ หรือโอกาสในการปรับตัวย่อก่อน ตอนนี้เกิดเป็น double top แล้วนะ กลับตัวจาก pattern double top เพราะนั้น ผมจะใช้แค่เลเวลนี้ก็พอ หลุด neckline แล้ว ถ้าราคาไม่ลงมาแรงจัดเนาะมีช่องว่าง ให้เราเล่นจากตรงนี้ถึงตรงนี้สำหรับ5แท่งหรือ5นาทีเนี่ย ก็น่าเล่น ผมกลัวว่าเนี่ยลงประมาณนี้ก็โอเคแต่ถ้าลงแรงกว่านี้ไป ช่องว่างมันแคบแล้วมันมีโอกาสที่จะ มาถึง demand ค่อนข้างไวแล้วถูกตีกลับขึ้นไปแล้วเราอาจจะแพ้ได้ ดู 5M สิ 5M ถือเป็นแท่งสีแดง Shooting Star ต้องย่อเลยแท่งนี้ต้องจบสีแดง 5M แท่งนี้ต้องจบสีแดง ต้องลงไม้ถึง demand เพราะตอนนี้ขึ้นไม่ไหวสู้แรงขายไม่ไหว โอเคครับก็เป็นไปตามที่เราคาด ไม่ การเทรดจริงๆถ้าเราวิเคราะห์ แรงของตลาด trend supply demand ได้ <coughs> ก็เทรดได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ภาพนี้ผมยังไม่ได้ใส่พวก เขาเรียกว่าอะไรใส่กราฟิกใส่ตัวอักษรใส่อะไรเนาะเดี๋ยวผมจะทำลงเพจให้ตรงนี้คือ supply ตรงนี้คือ SDE ตรงนี้คือ demand zone ส่วนตรงนี้คือ SRF demand zone จะเห็นไหมว่าตอนที่ราคาลงมาใกล้ๆ demand มันมีแรงซื้อพยายามต้าน พยายามจะเด้งสวนอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นนัยยะของ SRF demand zone ที่ผมบอกเนาะ มีแรงซื้อหนุนที่โซนนี้ เพราะว่ากลับตัวจาก pattern double bottom ขึ้นไปทำให้ momentum up แต่มัน up ไปแต่มัน up ไปยังไม่ถึง supply มันถูกแรงกดดันของโซน supply ที่เป็น swap zone เก่าเนี่ยช่วงเนี้ย กดดัน กลุ่มแท่งเทียนนี้กดดัน เพราะนั้นกดดันแล้วเทรนเป็นขาลงด้วย พอกดดันมากๆราคาขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว แล้วเกิด รูปแบบของ double top ก่อนที่ผมจะเข้า แล้วก็เป็น price action คือจีขาลงด้วย ที่สำคัญคือทะลุ neckline ของ double top ได้ อันนี้ก็คือเราจะสอนด้วยเนาะเนี่ย ทะลุ neckline ของ double top นี่ทะลุชัดเจน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปิด position ทันทีเลยพอเปิดแท่งใหม่ แต่ว่าเผื่อเวลา 5 นาทีก็ คิดว่าช่องว่างตรงนี้น่าจะมากเพียงพอ สำหรับการลงมา 1 แท่ง 1 แท่งนะ 1 แท่งของ time frame 5 นาที หมายความว่า 1 แท่งของ time frame 5 นาทีเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ย ก็เป็นไปตามที่เราคาดแล้วเราก็เทรดแค่นี้ เห็นไหมเนี่ยมันโดนแรงกดดันของโซนแล้วก็เทรน มันยังขึ้นไม่ไหวโอเคงั้นความเป็นไปได้ตอนนี้คือ SRF demand เนี่ย รับไม่อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แสดงว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงมาถึง demand ล่างสุดได้อันนี้ก็ปล่อยไปเนาะ โอเค ผมก็จะใส่เส้นไว้อย่างนี้เดี๋ยวทำภาพกราฟิกลงในเพจให้นะ โอเควันนี้ก็จะมาแชร์ตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันการเทรดแบบ อย่างง่าย จากภาพนี้ที่ผมเปิดมาตอนแรก ก็เป็นสาระน่าสอนเนาะ ก็จะมีภาพก่อนเข้าออเดอร์ลงในกลุ่มให้ด้วย โอเค สำหรับวันนี้ ผมคิดว่าก็คงจะ สอนเพียงเท่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ